เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Luna The Shadow Dust part ที่ 2 ของผมแล้วนะครับผม แล้วก็นะครับวันนี้เราจะมาไขปริศนาเกี่ยวกับดนตรีนะครับ มาเริ่มไขปริศนากันเลยดีกว่าเราจะเริ่มตั้งจากเล่นเริ่มตั้งจากเลยล่ะเริ่มจากการเล่นเป็นตัวเด็กก่อนนะครับเราสำรวจดูว่าตรงนี้เราสามารถทำเอาไม่ใช่จะเล่นเป็นตัวเด็กแหม โอเคมาสำรวจดูก่อนนะครับว่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้างครับรู้สึกกดตรงนี้ได้นะครับ กดปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นหน้าตานะครับ รู้สึกว่าจะมีหลายหน้าเลยผมเดาว่าน่าจะเป็น หน้าตาของพวกข้างบนนี้แหละครับผมว่านะ ต่อมาตรงนี้กดได้นะครับ มีแมวเล่นนะฮะแล้วก็มีสี โอ้ จำไม่ได้ ต้องให้เราจำแน่ๆเลยแต่ผมจำไม่ได้เอาใหม่อีกรอบดิ มี ซ้ายขวา สองตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ต่อโอ้ ปวดหัว โอเคเรามาดูฝั่งตัวเด็กตัวเด็กเลยล่ะตัว ของตัวแมวนะครับว่า ทำอะไรได้บ้างนะฮะเฮ้ย ตัวแมวขึ้นตรงนี้ได้นะครับ อุ้ยว้าว ไม่ <laughs> มันโดนดูดเข้าไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย มีสองตัว เอาถ้าขึ้นอีกอะ เอาอีกเหรอ ปิ้ว บ้าน่ะจะบอกนะว่าปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมีสามตัว อ๋อตัวจริงน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ยังไงนะ คือ อ่ะ เรา เดี๋ยวหนูเรายังไม่เล่นเราขอไอ้นี่ก่อน ปั๊มผมว่าน่าจะเกี่ยวกับการปั๊ม ผมขอปั๊มไปเยอะก่อน อ๋อ มันได้แค่3ตัวเท่านั้น เหรอ อ๋อเอ๊ะ อ๋อ โอเคโอเค ผมเข้าใจแล้วออกมาก่อนออกมาก่อนไอ้หนูไอ้หนู โอ้ยเป็น ผมขอคิดก่อนนะ อ๋อถ้านั่งตรงนี้เหรอแล้วถ้าเราบรรเลงได้ไหม มันกดได้แต่เนี่ยแสดงว่ามันต้องปั๊มสัญลักษณ์ตามรูป ถ้าเรากดก่อน ขอลองกดตัวเด็กทำอะไรได้บ้างนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลย ยังไงต่อ ถ้าดูดซ้ำอีกมันก็เป็นตัวเดิมสิ ใช่ไหมอ๋อมันเอาเก็บ ถ้าเอานี้เก็บด้วยเพราะว่ามันตัวซ้ำกัน ปุ๊บ ไอตัวของเด็กเนี่ยผมขยับอะไรไม่ได้เลยฮะ คือขยับไม่ได้จริงๆ ถ้าเราดูดหมดเลยดูดหมดเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ทำไงต่อ ตัวเด็กก็ ผมขยับไม่ได้เลย โอเคผมเริ่มงงละ คือถ้าผมปั๊มอย่างเงี้ย ผมก็จะได้ตัวนี้มาซ้ำโดยที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวนี้นะครับ ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะร้องเพลงได้ แต่ว่า เอางี้ดีกว่า ขอเริ่มใหม่ โอเคครับ ผมขอมาเริ่มใหม่นะครับ ผมอยากลองดูว่า ถ้าเรา เลือก มาอย่างละหนึ่งตัว ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่เห็นมันกระพริบไอ้ครั้งก่อนผมไม่เห็นกระพริบนั้นผมกอกลับ เป็นตัวนี้กดกลับ โอเค ตัวนี้เหมือนจะมีหนึ่งตัว ปึ๊บ ดูดปึ๊บ ตรงนี้ตัวนี้ผมเห็นว่ามันมีหนึ่งตัวนะฮะ โอเคเราได้แล้ว จากนั้น กดอีกนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะมี2ตัว บุ๊ดบุ๊ด โอเค มายืนก่อนนะ ตัวนี้มี2ตัว บุ๊ดบุ๊ด โอเค จากนั้นนะครับ ตัวเด็กก็จะไปสับคันโยกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมี1ตัว ไป จัดไปลูก ขึ้นไป ปึ๊บ ปุ้น บุ้น โอเค เราได้ตัวนี้แล้ว ตัวเด็กเราก็จะสับคันไปอีกนะฮะ ตัวนี้มีน่าจะ1ตัว บุ๋น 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 โอเค อ่ะ ไปยืนไกลๆก่อนได้ไหม พวกเนี้ย เกะกะชิบหาย โอเค จากนั้นนะครับ ก็จะสับคันโยกหาต่อนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมี1ตัว จะลองดูนะครับ แล้วก็จะมายืนเรียงแท่นตามจังหวะของเพลงนะฮะ ครบยัง ขอลองเลื่อนอีก โอเคเดี๋ยวผมขอให้เด็กไปลองเล่นดูก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวจริงด้วยเริ่มจากตัวเขาโอเคเรายังไม่ได้ตัวมีเขามา รืบ ดูดมันมาครับ ปุ๋ย ปุ๋ย โอเคครับเราได้ตัวนี้แล้วครับเราก็จะมาขึ้นตรงนี้ปั๊บเรียบร้อย จากนั้น เด็กน้อยให้เล่นใหม่ดิ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> อ่ะปลาหมึกใช่ไหมหาปลาหมึกก่อน ได้แล้วปลาหมึกขึ้นมาตัวนกโอเคได้แล้วขึ้นปุ๊บ จากนั้น น่าจะเป็นตัวตาเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดนะขอลองใหม่ ขอลองหน่อย โอเคต่อไปตัวน่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้ตอบปะวะ ก็ดักแด้ ใช่ไหม ขอเถอะ เด็กน้อยลองใหม่ <laughs> เพื่อความแน่ใจ ปลาหมึกนกดักแด้ตาเดียวแล้วก็ดักแด้ โอเคนับหนึ่งตัวนี้นับสองตัวนี้ใช่สามตัวนี้ใช่สี่ตัวนี้น่าจะใช่ ใช่ใช่ หนึ่งอะสับสนกับอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้เหรอใช่เหรอไปหนึ่ง ขอลองใหม่ โอ้ยปวดหัว ไม่ใช่ผมทำผิด1 6 1 1 6 5 1 6 5 3 4 2 3 1 6 5 3ไม่ใช่ผิดตัวโอเคโอเคตัวนี้ต้องลงมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็3แล้วก็เป็น4 2 3เฮ้ยขอเถอะให้ได้เถอะ มาเริ่มมาเลง ใช่ได้ไหม เดี๋ยว เจ้า โอ้โห ทดสอบความจำผมอย่าง ได้น่า ปวดหัวที่สุดเลยฮะทดสอบความจำนี้ อันนี้คือเรากดออกได้ยังอะยังเนาะ เพลงเพราะอยู่นะผมว่า แต่คาดไม่ถึงจริงตรงที่ว่าเราต้องมาก๊อป <laughs> ไอตัวแมว7ตัวนี่เพื่อมาร้องเพลงนะครับ โดยทำตามเป็นคีย์ตามสัญลักษณ์รูปข้างบน ดึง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  ว้าว ขนลุกเลยผม ไป อุ้ยหายไปหมดเลยอะ บูบายบายด้วย โอ้ น่ารัก ไป ไปด้วย แกไปด้วย โอเค น่ารักมากครับเกมนี้ ทำผมรู้สึกขนลุกไปเลยทันทีเลยนะครับ มาครับเข้าสู่ชั้นใหม่ของเกมนะครับ ว้าว ห้องนี้ดูใหญ่เหมือนกันนะ ขอละ puzzle ขอไม่ยากเถอะ โอเค เล่นเป็นเด็กก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ ขึ้นบันไดแล้วมีโอกาสที่จะ บันไดหักได้ โอเค เราจะไล่ดูนะครับทีละอย่าง มีโคมไฟแต่จับไม่ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าเราจะจับ อุ้ย จับอันนี้ได้ อุ้ย เออ ทำผิดปะเนี่ย ไหนดูสิ โคมไฟ ว้าว เอ้ย ได้อยู่ สวย โอเค งั้นมาลองขึ้นบันไดได้ไหม ไม่ได้อยู่ดี นั้น เปลี่ยนเป็นแมวนะครับ อุ้ย เปลี่ยนเป็นแมวเถอะ แมว อ๋อ แมวขึ้นได้ แล้วไงต่อ เอา โดดตกอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมลองให้แมว เดินไปที่อื่นดูก่อน สรุปก็คือทำไม่ได้นะครับ โอเค นั้นให้ผมให้แมวกลับมาขึ้นเหมือนเดิมดีกว่า ขึ้นมา โอเค ส่วนตัวเราเนี่ย ไงต่อ ส่วนตัวเรานี่หน้าที่มีอะไรต่อ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ถูกแล้ว ดูตัวแมวนะครับ เอ้า มันกดลงอยู่ดีอะ โอเค ผมให้มันขึ้นใหม่ มันขึ้นตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย เหมือนจะได้ เอ้า เฮ้ย มันขึ้นเงา อ๋อ มัน เอ้า มันกลายเป็นเงาไปแล้ว ยังไงต่อ <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้ามันกลายเป็นเงาแล้ว โดดตรงไหนได้บ้าง อุ๊ย อ๋อ โอเค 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 อุ๊ย มีกาโผล่มา เฮ้ย เฮ้ย มันกัดโน มันกัดน้อง โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ มีไอ้นี่โผล่มา ส่วนเรา ปิดอันนี้ แล้วก็ไปปิดอันนี้ โอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวน้องเนี่ย โดดข้ามได้ไหม ตัวน้องไปไหนไม่ได้นะครับ ตัวน้องไปไหนไม่ได้ แล้วตัวเราล่ะ คือผมไม่อยากให้น้องโดนกัด <laughs> ผมเลยหาทางไม่ได้ เดี๋ยวนะ ตัวน้องเนี่ยต้องเกี่ยวกับต้องไปโลกเงา ถ้าเรา ให้น้องเดินเหยียบหัวเหยียบได้ <laughs> โอ้ยผมไม่รู้โอเค เอ้าโอ้ยน้องโดนหนามทิ่มโอ้ย ผมเพิ่งรู้เลยแหละน้อง ผมก็รู้แหละว่าน้องเหยียบเงาได้อย่างเดียวอ๋ออย่าหล่นมาไม่เอา ไม่ คือน้องเนี่ยสามารถเหยียบเงาได้ใช่ไหมน้องเลยข้ามเหยียบเงาพวกเราได้ แต่ที่ประเด็นหลักก็คือ เราเนี่ย จะต้องกดอันนี้ไงกดหนามพอหนามปิดปุ๊บ น่านน้องก็จะ โดนนก ว่าแล้วเชียวโอเคน้องขึ้นก่อน ส่วนเราก็ไป standby นะครับน้องขึ้นไปส่วนเรา standby ตรงนี้โอเคน้องเข้าเงาน้องเหยียบตรงนี้ตรงนี้ จากนั้นนะครับตัวเราก็ จะต้องมาเดิน standby เหมือนปิดตรงนี้ถ้าปิดตรงนี้แล้วเรามาปิดตรงนี้เลย อ๋อโอเคโอเคได้อยู่มา แต่บอกว่าตัวเราอีกแล้วเงาโอเค น้องโดดมาโดดเข้านี้ ครับจากนั้นเราต้องไปปิดตรงนี้แล้วนกก็จะมาอีกรอบผมเดานะ เราต้องปิดเอ้ยมันต้องรีบนี่เองนะฮะ โอเค ไปน้องไปน้องไปน้องไป เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอ้ยมันไม่โดนอยู่แล้วนี่หว่าโอ้โหเรากดตรงนี้เปลี่ยนตัวน้องน้องรีบไปรีบไปรีบไป เปลี่ยนตัวเราตัว โอ้ my god เยี่ยมไปเลย ไปกลับไปเถอะน้อง โอ้ย มาปวดหัวกับเงาอีกนะฮะเกมนี้ มาครับ เข้าสู่ห้อง ว้าวนึกว่าห้องใหญ่ปะเนี่ย ห้องไม่ใหญ่โอเค ผมนึกว่าจะได้ห้องใหญ่แล้วนะครับ โหยแบบ ลุ้นอะเกมเนี้ยทำเราลุ้นมากแล้วก็ปวดหัวด้วยคาซีนครับ เอาละครับตัวเรานะปีนขึ้นมานะครับ แล้วก็พาน้อง พาน้องเข้ามาด้วยนะครับ โหเราอยู่สูงมากอ่ะ คือเกมเนี้ย อารมณ์แบบเหมือนเราตกมาจากที่จะตกมาจากที่ไหนสักแห่งไกลๆป่ะแล้วเราพยายามจะขึ้นกลับขึ้นไปอ่ะผมเดาว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ คือมันอยู่สูงมากอ่ะจนแบบ เรามองไม่เห็นข้างบนด้วยโอ้โหไกลจริง โหตัวเราแบบ เหมือนจะร้องไห้เลยอะ ตัวน้องแบบต้มเตี้ยมมากอ่ะ น้องอ้วนมาก นี่ขนาดเกมนี้ไม่มีการพูดเลยนะ ผมยังรู้สึกว่า เอ้ย อะไรอ่ะ น้องขู่ กำแพงเปลี่ยนเป็น โอ้ย อะไรอ่ะ ไม่ เอ้า ตัวเราโดนจับไป ฮะ ไม่นะ น้อง จะบอกว่าเราต้องแยกกับน้องอ่ะ ไม่ เราโดน ฟองอากาศสีแดงโดนวาร์ปไปไกลแล้ว เอ้า เดี๋ยว ทำงี้ได้ไง โอ้โห โอ้โห แล้วครับ ตัวเราไปแล้วอ่ะ ดูดิ เอ้ย เหมือนจะถึงอยู่แล้วอ่ะ จะถึงข้างบนอยู่แล้วอ่ะ ให้ตายเถอะ เราเล่นมาตั้งนานเพื่ออะไรกัน กลายเป็นน้องครับ <sighs> สงสารว่ะ สงสัยเรามีทางเดียวต้องขึ้นไปเองกันอย่างเดียวแล้วแหละ ผมคิดว่านะ เอาละครับ เข้าสู่ชั้นใหม่ครับ โดยที่เรามีน้องแค่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ โห ไปชั้นไกลเหมือนกันนะ นึกว่าจะไปชั้นดำๆก่อน ขึ้นไปชั้นสีแดงก่อนนะครับ มา เป็นน้องเราก็ต้องจะสู้ไปนะครับ เข้ามาตรงนี้ไม่เจออะไร ไม่มีอะไรที่กดได้เลย นอกจากกดบันไดได้ โอเค เราเข้าห้องนี้ก่อนดีกว่า จะบอกนะว่าก็ขึ้นชั้นใหม่อะ ไม่ ว้าว อย่าบอกเล่นกับเงาอีกแล้ว มีชีสอยู่ข้างบนกับหนู หนูมี2ตัวปะ อุ้ย2ตัวจริงด้วย หนูเอาชีสแล้ว <laughs> เอ้า หนูตก อ้าว ตายเลย เอาไม่ตาย โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ จะบอกว่าเราปีนต้องปีนขึ้นไปอ่ะ ปีน <laughs> เงาขึ้นไป โอเค ปึ๋ม ทำไงอ่ะ เหมือนเราโดด แล้วกดเป็นโลกเงาไม่ได้เหรอ คืออะไรอ่ะแป๊บนึง กดกระดิ่งได้ มีลูกตาโผล่มาครับ อ๋อ อ๋อ เป็นการหยุดให้ ไม่ได้ ถึงเราจะหยุดภาพไปเราก็ขึ้นไม่ได้นะครับ สั่นไหม มันต้องเป็นจังหวะ แบบไหน คือถ้าเราทำเงาเป็นบันไดได้เราอาจจะ ขึ้นไม่ได้ไง แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าเราจะทำตัวเองเป็นเงายังไงผมกดอะไรไม่ได้นอกจากกระโดดอย่างเดียว แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบใหม่ แบบนี้ตึกสูงไปโดดไม่ได้ เป็นบันไดเป็นบันไดเหรอ มันกดอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากโดดไปโดดมา ถ้าเราออกได้ไหม โอเคลองใหม่ ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีก <laughs> คือมันกลายเป็นเงายังไงอ่ะกดปุ๊บมันก็ไม่ได้ผมก็เลยแบบงง วู้ฮู้ แล้วไงต่อ ชิบหายแล้ว คือทำได้แต่ก็ไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่ามัน คือกระดิ่งเราต้องเล่นอ่ะ โอ้ยต้องโดดไปอีกดี ผมรู้แล้ว ผมเดาว่าไอ้ทางที่เราจะต้อง ทำให้มันเป็นบันไดเนี่ยน่าจะเป็นไอ้รูปเรือนั้นน่ะที่มันเป็นสามตลบ โอ้ยมันปวดหัวจัด เกมนี้ค่อนข้างปวดหัวแล้วหลังๆมาตอนแรกดูเหมือนง่ายนะหลังๆมาแบบปวดหัวมาก คือบางทีมันถ้าเรารู้ว่าเฉลยมันเป็นยังไงมันไม่ซับซ้อนเลยนะแต่เราเนี่ยซับซ้อนเอง โอเคผมว่าอันเนี้ยใช่ <gasps> ว้าว โอเค ยังไงต่อ คือมันลอยไม่ได้โอเคคือตรงนี้ ตรงนี้โอ้โห โอ้โห เอาล่ะครับผมงานนี้ จากนั้นเราก็ไปเจอหนู <laughs> เฮ้ยหนูกรีด อ้าว หนูนี่ก็เลยได้ไปแทนนะครับ <laughs> เอาขู่เรา คือยังไงอ่ะมันขู่เราเราไปไม่ได้เหรอ โอเคเราลงไปใหม่ โอเคลองไปหาเจ้าหนูนี้นะครับ ไม่ได้ หรืออาจจะ คือ ขอขึ้นไปใหม่ได้ไหม คืออ๋อโอเคผมเดา ผมเดาออกแล้วว่ามันจะให้เรา ต่อไปทางออกของหนูนั่นเองนะครับ มาเรามาหาทางออกของหนูกัน บันไดที่จะไปรอบนี้ เป็นรูปยังไงนะ แบบนี้ป่ะไม่ หมายถึงอันนี้อ่ะ ผมขอลองดูก่อนนะครับ โอเค ได้ไหมได้โอ้โห พอรู้เส้นทางปุ๊บมันดันกลับง่าย <laughs> เฉยเลยนะฮะ คือกว่าจะรู้ว่ามันใช้เทคนิคยังไงนะฮะก็โหทำผมแบบเอา มืดขนาดนั้นโดดลงไปเฉย แล้วเหลือลูกตา <laughs> โอเคครับน่าจะไปห้องใหญ่ผมว่าเอ้าไฟดับ บ้าไปขนาดโอ้ไปไกลขนาดนี้เลย โอ้โห โอ้ <laughs> my god มันไปอยู่ไกลขนาดนั้นเหรอฮะ ครับเกิดคัสซีนครับ เหมือนเรา จมน้ำ เด็กหูกระต่ายจมน้ำครับ เหมือนเห็นภาพ น่าจะเป็นอดีต เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนเขาโดนห่อด้วยอะไรสักอย่างเหมือนรากไม้นะครับ ตกด้วยไม่ได้ขึ้นนะตก เป็น อะไรเนี่ย เหมือนเมล็ดเลยอะ จุ๋ม ว้าวแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมาครับ เฮ้ย มี ใครอะ เมื่อกี้เห็นแบบเหมือนจมูกไม่ใช่คน <laughs> นะจมูกไม่ใช่คนอะ เขาได้กอดเด็กชายชุดหูกระต่ายเอาไว้ครับ ในร่างที่ยังเป็นเด็กอยู่ อ๋อนี่ไงตึกนั้นป่ะ นี่ตึกนี้ที่เราพยายามกระโดดขึ้นอยู่ ว้าวนี่ขนาดเป็นแค่สีเดียว ยังดูรู้สึกว่าสวยอยู่เลยนะครับ แตะ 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 ครับผม อ๋อ นี่ไง พอคนนี้พาเด็กชายขึ้นมาข้างบนนะครับ เขาก็เลยเหมือนจะไต่เต้าขึ้นไปบน ได้ชุดหู <laughs> ได้ชุดหูกระต่ายมาแล้ว น่ะ คนที่เขาให้ของมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ แถมยังมีแบบเหมือนเป็นหู แต่ว่ามือเป็นคนปะ ดูสิ แต่ตัวเขามีหูนะ อ๋อ เด็กคนนี้เป็นคนสอนหนังสือให้เด็กชาย <laughs> สอนหนังสือด้วย เป็นคนดีเอาการนะครับ แสดงว่าเด็กชายนี่อาจจะเป็นแม่หรือเปล่า เป็นแบบว่าแม่บุญธรรม ที่คอยสอนเด็กชายและปกป้องเด็กชาย แสดงว่าที่เด็กชายอยากขึ้นไปข้างบนนี่ น่าจะเป็นเพราะว่าอยากขึ้นมาเจอคนนี้ผมว่า เอ๊ะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีภาพของไอ้แมวนั่นสะท้อนกลับมา เฮ้ย ตื่นแล้ว อะไรอ่ะ เด็กชายตื่นแล้ว เฮ้ย เขาคว้าบางอย่าง อะไรอ่ะ หนู ไอ้หนูตาเดียวนี่อีกแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ ลูกบอลกลมๆ แตกแล้ว เอ้า มือเด็กชายโผล่มา อ๋อ อยู่ในนี้นี่เอง อุ้ย อุ้ย เจ้าหนูเห็นเลยวิ่งไปช่วยนะครับ ถือว่าเป็น cutscene ที่นานเหมือนกันนะ สำหรับผม โอเค เขาลืมตาตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำไมรู้สึกเหมือน cutscene แรกเลย ว้าว เอ้า เหมือนไอ้ที่ที่เราไขปริศนามาตลอดมันอยู่ไกล ยังไงอย่างนั้นเลย เฮ้ย อะไรอะโลกเหรอ เอามีเมืองอยู่ข้างล่างด้วย เหมือนนี่เป็นโลกเลย เหมือนเป็นโลก แล้วเด็กชายอยู่ข้างบน ไม่มีคนอยู่ด้วย ปีศาจเงาวะเนี่ย เอาแล้วปีศาจเงาโจมตีหมู่บ้านที่โลกนะครับ โอ้โห ร้องไห้เลยอะ เหมือนเขาพยายามจะสู้ เพื่อคนข้างล่างนะครับ ว้าว โอ้ผมขนลุกเลย โอเคครับผมแหมเล่นมานานพอสมควรนะครับกับเกมนี้นะครับสำหรับ part 2นี้ เอาไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับผมสำหรับเกม Luna The Shadow Dust นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบายทุกคนบายจ้า บายแล้ว